สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young@Heart Show วันนี้นะคะ พบกับเมย์ก็ต้องพบกับเมนูอร่อยๆค่ะ วันนี้เมย์เอาใจสายสมูทตี้ใครชอบดื่มสมูทตี้อยู่แล้ว เรามีเมนู Paleo ปั่นมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองทำตามกันดูนะคะ จะทำยากไหมอร่อยขนาดไหนส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง เราได้รับเกียรติจากคุณอังจากร้าน Easy Health ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณอังเนี่ยจะมาพาคุณผู้ชมไปทำเมนู Paleo ปั่น
ใช่ค่ะ
เห็นคุณอังบอกว่าทำง่ายด้วย
ไม่ยากเลยค่ะ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะแต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปทำเมนู
ใช่
Paleo ปั่นอยากจะให้คุณอังแนะนำเกี่ยวกับร้าน Easy Health นิดนึงค่ะว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ที่ร้านเนี่ยมีเมนูอะไรให้ลูกค้าได้ลองทานกันบ้าง
ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ร้านเรานะคะเป็นร้านอาหารสุขภาพนะคะ เราจะมี2สาขาด้วยกันค่ะ ก็คือสาขาที่พัทยานะคะ
ค่ะ
แล้วก็สาขาอโศกกรุงเทพค่ะค่ะ
อโศกแล้วก็วันนี้ เป็นเมนู Paleo ปั่น ถ้าแบบฟังผ่านๆก็จะแบบอุ๊ยคล้ายโอริโอปั่นหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ขายเลยค่ะใช
ไม่คล้ายเลยใช่ไหมคะ แต่มันโอโอเหมือนกันนะเนาะแต่ว่า
่ ใช่
Paleo ปั่นเนี่ยคือก็จะเป็นสมูทตี้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วย
ใช่ค่ะ คือถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่กำลังลดน้ำหนักอยู่อะค่ะเมนูน้ำปั่นอันนี้เหมาะมากๆเลยค่ะค่ะ
ค่ะ แต่วันนี้เมนูสมูทตี้ของเราเนี่ยจะ healthy มากๆกับ Paleo ปั่น
ค่ะ
ไปดูดีกว่าว่ามีส่วนประกอบส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะคุณอัง
ได้ค่ะก็นะคะเราจะใส่อินทผลัมแห้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ peanut butter ค่ะแล้วก็กล้วยนะคะแล้วก็เป็นกะทิค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นอัลมอนด์ค่ะ
ค่ะ มาค่ะเริ่มจากวิธีการทำขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ใส่น้ำแข็งก่อนนะคะ
โอเคค่ะใส่น้ำแข็งไปแล้วนะคะแต่ว่าเราจะไม่ปั่นน้ำแข็งเปล่าๆค่ะเดี๋ยวเราจะใส่วัตถุดิบต่อมาเลยเป็นตัวของอัลมอนด์ใช่ไหมคะ
อัลมอนด์ค่ะ ซึ่งอัลมอนด์นะคะเขาจะให้สารวิตามินอ e ค่ะ
ค่ะโอเมก้า3พวกนี้ก็คือเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอยู่แล้วต่อด้วย
ก็ ใช่ ต่อมานะคะกะทินะคะกะทิ
อันนี้ต้องเป็นหัวกะทิเลยไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเขาจะให้ธาตุเหล็กค่ะ
ธาตุเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่
แค่นี้ก็ทานได้แล้วนะคะจริงๆแล้ว
ต่อมานะคะกล้วยนะคะเขาจะให้วิตามิน
ชอบ กล้วยห่อ
B6 ค่ะแล้วก็เป็นอินทผลัมนะคะ
นี่ สัดส่วนเนี่ยเราสามารถเพิ่มเติมตามความชอบได้ไหมคะเช่นเมย์อาจจะแบบชอบทานอัลมอนด์กับกล้วยเยอะ
ได้ค่ะแล้วใส่เพิ่ม
รสชาติจะเปลี่ยนไหมคะ
ก็มันจะมีความแบบมันเพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ
แล้วก็ต่อมาเป็น peanut butter นะคะ
โอเคเราก็ใส่ peanut butter ไปแล้ว peanut butter เนี่ยให้ประโยชน์อะไรบ้างอะคะคุณอัง
ให้เป็นวิตามินดีแล้วก็โปรตีนค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบว่า diet อะเนาะก็จะต้องทานอยู่แล้วกับ peanut butter เพราะว่าให้ไขมันดีด้วย
ใช
มา
่
อันนี้เราใส่วัตถุดิบเราไปหมดแล้วนะคะ ก็ทำการปั่นไปได้เลย
ใช่ค่ะ
ต้องแบบว่าละเอียดจนแบบเหลวเลยไหมคะ หรือว่ายังไงต้องแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะเพื่อที่จะให้แบบเราทานง่ายๆใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยมันจะเข้าไปในร่างกายเราได้ง่าย
ซึมซับได้ง่ายใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค มาปั่นกันเลยค่ะ นี่ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่เมลรอคอยนะคะ นั่นคือ ลงแก้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ ขออนุญาตช่วยวางแก้วตรงนี้ ซึ่งเวลาปั่นเนี่ยก็จะเห็นว่าละเอียดหมดเลย แต่จะมีกากของอินทผลัมนิดนึง ให้พอได้แบบเคี้ยวกรุบๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
เป็น texture ซึ่งจริงๆ Paleo ปั่นเนี่ยให้พลังงานได้ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเขา
ควรดื่มตอนไหนเอ่ย
ตอนเช้าค่ะคือแคลอรีต่ำแล้วแต่ว่าเขาอะจะให้พลังงานสูงมากค่ะ
โอ้น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่คือ Paleo ปั่นค่ะจาก Easy Health นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะลองทำเองที่บ้านก็ง่าย
ง่ายค่ะ
หรือว่าถ้าเดินทางไปข้างนอกแล้วอยากจะทานขึ้นมาไปที่ร้านได้เลยใช่ไหมคะทั้ง2 สาขาเลยกับ
ใช่ค่ะ
อโศก
แล้วก็พัทยา
พัทยานะคะ ยังไงถ้าคุณผู้ชมนะคะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยอยากจะลองทำตามดูที่บ้าน ก็สามารถชมย้อนหลังได้นะคะ ผ่านทาง www.misterban.com วันนี้เมย์แล้วก็คุณอังจาก Easy Health หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ